สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยมีสินค้าเข้าสต็อกมาใหม่กลุ่มตุ๊กตา 2 in 1 นะคะ มีให้เลือกด้วยกัน 6 ลายเลยนะ มารีวิวให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นหมอนผ้าห่มนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่ตัวแรกเลยนะคะ น้องชมพูกระต่ายหูยาวตัวนี้เลยค่ะ หมอนผ้าห่มตุ๊กตานะคะ ทรงนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ แกะออกมา จึ๊บจะเป็นผ้าห่มไซส์ 40x60 นิ้วนะคะ หรือว่าประมาณ 3 ฟุตนั่นเองค่ะ ลายที่ 2 นะคะนี่เลยค่ะ ลายน้องลานนะคะ สีฟ้าเข้มแบบนี้นะคะ สดใสมากเลยนะคะ ตัวเนื้อผ้านะคะจะเป็นเนื้อผ้านาโนชิลล่าค่ะทุกคนค่ะขนนุ่มมากเลยค่ะ ไซส์นี้สามารถใส่ได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะคะ ลายที่ 3 นะคะนี่เลยค่ะ ลายน้องแกะสีชมพูเข้มแบบนี้นะคะ ตัวผ้าห่มนะคะจะเป็นตัวนาโนชิลล่าใช่ไหมคะ แต่งานปักของเรานะคะ จะปักด้วยผ้าฟลีซนะคะ ใหญ่ ๆ ชัดๆ แบบนี้เลยค่ะมาต่อกันที่ลายที่ 4 เลยนะคะ สีสดใสกับสีม่วงเข้มนะคะ หน้าปักสีนี้นะคะ จะเป็นไดโนเสาร์ baby ค่ะ เพิ่งฟักออกจากไข่มาเลยจ้า ลายสุดท้ายนะคะ ลายที่ 6 ค่ะนี่เลยค่ะ นกฮูกกลางคืนนะคะ สีม่วงพาสเทลน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ยังคงคอนเซปต์ความตาโตอยู่นะคะ ปักใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็น accessory 3D เหมือนกันนะคะ หูทั้งสองข้างแล้วก็มีโบติดแบบนี้ด้วยค่ะ น่ารักไม่ไหวแล้วไหมอ่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ แล้วสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพลอยเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปรีวิวสินค้าต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ